คบกันเพราะวาสนา จากกันเพราะโชคชะตา กลับมาเพราะพรหมลิขิต คนเราถ้าไร้วาสนาต่อกัน ต่อให้เดินเจอกัน ก็เดินเจอก็สวนทางกันอยู่ดี แต่ถ้ามีวาสนาต่อกัน ต่อให้โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลเพียงไหน เราก็ต้องได้รู้จักและเจอกันอยู่ดี จงอย่าไปยึดติดกับใจคนที่เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และอย่าอ้อนวอนในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนเราเมื่อมีเหตุที่ต้องจาก หรือว่า พลัดพรากจากกัน หรือว่าจากกันโดยลักษณะใดก็แล้วแต่ จะตายจากกัน หรือว่าจากกันโดยความทุกข์ จากกันโดยความรัก ถ้าถึงเวลาจากเหมือนกับบุตรหมดบุญต่อกัน ยังไงก็ต้องจากกันอยู่ดี เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อันนี้เป็นสัจธรรม เป็นเรื่องจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจในกฎนี้ กฎของธรรมชาตินะครับ ก็ถ้าท่านคิดว่าดี ก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ